สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมที่ร้าน 9AIR AUDIO นะครับซอยอ่อนนุช 90 แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานคร เบอร์โทร 0811461136 นะครับเบอร์โทรแล้วก็ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีลูกค้าจากทางจังหวัด สกลนครนะครับ อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองตำบลธาตุเชิงชุมนะครับ ก็ทำการสั่งซื้อ Driver Rack นะครับ DBX Driver Rack 260 เข้ามานะครับแล้วก็ให้ทำการตั้งค่านะครับ ลูกค้าก็จะใช้เป็น 2 ทางนะครับ ดอกที่ใช้ก็จะเป็นดอก คาเนะนะครับมรกต18 นิ้วนะครับ เสียงกลางก็จะเป็น 12 นิ้วของคาเนะเหมือนกันนะครับ จะเป็น Mark II นะครับ แล้วก็ เสียงแหลมก็จะเป็นของคาเนะนะครับ ยี่ห้อมันจะเป็น WR จริงๆจะเป็นของคาเนะนะครับ ก็ได้ทำการตั้งค่าเป็น 2 ทางเรียบร้อยนะครับ ต้อง 2 ทางก็จะตั้งให้เป็น8 preset นะครับ แล้วก็ 3 ทางตั้งให้เบอร์ 9 กับเบอร์ 10 อีก2 preset นะครับ ก็รวมทั้งหมดเป็น 10 preset นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ วิธีการเปลี่ยน preset นะครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจ บางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับ วิธีเปลี่ยน preset นะครับ ก็จะหมุนตรงนี้นะครับ หมุน ปุ่ม dial นะครับ dial ปุ่มวงกลมๆนี้นะครับ หมุน ถ้าหมุนซ้ายนะครับ ตัวเลขก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตัวเลขก็จะน้อยลงนะครับ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ผมจะใช้เป็น preset ที่ 7 นะครับผมจริงๆผมตั้งไปเป็น 10 preset นะครับ ก็จะมี preset 2ทางเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 8 นะครับ เป็น 2 ทางนะครับ แล้วก็เบอร์ 9 กับเบอร์ 10 จะเป็น 3 ทางนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ หมุนหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนตัวนี้นะครับ ก็ดู preset เป็นเบอร์ตรงนี้นะครับ user นี่นะครับ ก็จะมีหมายเลข ไม่ทราบว่าในโทรศัพท์เห็นหรือเปล่าเอ่ย มันอาจจะแสงอาจจะจ้าไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้รู้ว่ามันเป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงนะครับ โอเคนะครับ ผมเลือก preset ที่ 7 นะครับ แล้วก็เราจะมาทำการทดสอบเปิดเพลงนะครับ โดยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับของ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เทอร์โบ 15 นิ้วนะครับ ผมจะตั้งไว้บนนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งอยู่ซ้อนกัน 4 ใบนะครับ ผมจะต่อแค่ 2 ใบนะครับ ต่อ 2 ใบนะครับ ฝั่งที่อยู่ด้านนอกสุดนะครับ ผมจะต่อแค่ 2 ใบนะครับ ต่อแค่ 2 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ
คนไหนยังไม่มีแฟนเรียนเชิญแนะนำตัวข้างรถแห่หน่อยแล้ว
ไปกันไปที่จัดให้ตามคำขอกันแล้วกันนะคะในช่วงแรกเดี๋ยวนี้จัดให้แล้วเด้อ
ยังไม่ได้ช่วงนี้ช่วงนี้ก็แล้วกันครับ
เห็นเทือแรกกระถือชะตา มักหลายว่าจักสิเฮ็ดจังใดอยากเขาหูจักถ้ แท้แล้วรับบ่ได้อีกแล้ว โอ้ แต่เจ้าตา คักอีหลีเบิ่งดีๆตรงสเปกหลายเจ้าสิมักบ่นอ ผู้สักลายกินเหล้า ป่านนี้ มาขออนุญาตแนะนำต่อเด้อเราว่ามักเธออีหลีเอาจังสิขอจาก2 นาที สีแนะนำต่อ แต่คนผมสั้นหรือว่าเงาสักลายเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บอกเมาแล้วหากอยากเจ้าเมียสิได้บอกดื้อเติมอยู่ได้ เป็นคนดื้อดื้อ เหมือนมึน ทั้งผู้ให้ยานว่าถึงใจยานจะรับบ่ได้ อย่างไรสไตล์พ่อบ่สองกัน ผู้สาวโสดชัยภูมิส่งเสียงนะคะ
ซัมเมอร์นี้สดชื่นแบบไบรท์กับพีช
เอาเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ บ่ายกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยว ถ้าเปิดนานนะครับ ก็กลัวไปรบกวนข้างเคียงเขานะครับ ก็เอาฟังเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าได้น้ำเสียงที่ดีนะครับดีนะครับ ก็ ใช้กับตู้ bandpass ก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น preset ที่ความถี่ต่ำๆนะครับ ก็จะใช้ สำหรับ ตู้หน้าเปิดก็ได้นะครับ เป็นสไตล์เป็น dance EDM นะครับ เพลง dance เพลง EDM ที่ติด low ต่ำๆนะครับ ตัวนั้นก็จะเอาไว้ใช้กับตู้หน้าเปิดนะครับเผื่อลูกค้าได้ใช้นะครับ preset ที่ 2 ที่ 3 นี่นะครับ 1 2 3 นี่ก็จะเอาไว้ใช้ดูหนัง หรือว่าฟัง EDM เพลง dance อะไรพวกนี้ก็เผื่อเอาไว้ใช้นะครับ ในส่วนที่สไตล์เป็นดนตรีสดนะครับ เบอร์ 8 เบอร์ 7 เบอร์ 6 เบอร์ 5 เบอร์ 4 นี่นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ดนตรีสดหรือร้องคาราโอเกะก็ได้นะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้เอานะครับ ก็ ทางร้านก็ตั้งค่าให้เป็นประมาณนี้นะครับ น้ำเสียงก็ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากฟังว่าน้ำเสียงเป็นประมาณไหนก็ลองหาหูฟังมาเสียบแล้วก็ฟังดูนะครับว่าที่ทางร้านผมตั้งให้เป็นประมาณไหนนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ ในการ ทำการสั่งซื้อกับทางร้านเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางร้าน 9AIR AUDIO ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ